มาถึง Queenstown ครับตัวเมือง วันนี้ฝนตกครับ โชคไม่ดีนะครับวันนี้ฝนตก2 วันติดเลย มาเดิน ลุยฝนเล่นใน Queenstown นิดหน่อยนะครับ มาบรรยากาศฝนตก มาเดินตากฝนเล่นใน Queenstown ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ ยังพอมีนักท่องเที่ยวเล่น
งั้นที่ไปเก็บหอยที่มาลาฮาวเยอะเลยแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหยกหรือเปล่า
นี่ก็เป็นหยกที่มีชื่อเสียงของ นิวซีแลนด์ครับเราถ่ายหน้าร้านนะ
เนาะ
ดูไปหาที่ไหนนะ
ที่มาลาฮาวก็อุ้ยทรงนั้นเลย
มาทำเป็นเครื่องประดับ งานฝีมือนะงานฝีมือ
แกะออกมาจากหอย
งานฝีมือจริง เสียดายฝนตก เดินไม่สนุกเลยไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆมีร้านอาหารไทยด้วย ร้านนี้เคยมากินอยู่นี่
นี่ไงพานโดล่า อ๋อมันจะวาเลนไทน์ไง
มาบรรยากาศฝนตก สำหรับ มาเดินช้อปปิ้งวันนี้ก็ทุลักทุเลนะครับฝนตกไม่ค่อยดีเลย ครับเดินทางกลับดีกว่าครับกลับที่พักกัน สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ก่อนออกเดินทางออกจากเมือง Queenstown นะครับ วันนี้ก็ยังฝนตก 100% เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะเดินทางไปเมืองดุนิดินนะครับ ตอนนี้เราก็มาหาอาหารเช้าก่อนนะครับ มา ร้านเบอร์เกอร์ ที่มีชื่อเสียงนะครับ น่าจะที่สุดแล้วนะครับ ในเมือง Queenstown นะครับ วันนี้เราจะได้คิวยาวหรือเปล่านะครับ กว่าจะได้ครับแสนลำบากครับ ซื้อเบอร์เกอร์ร้านนี้ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงร้านเบอร์เกอร์ที่มีชื่อเสียงแล้วนะครับ ชื่อ เฟกเบอร์เกอร์ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหน้าร้านเดินลุยฝน นี่ ต้อง โอ้ย นะ เดินออกมายังไม่เข้าในร้าน ไปครับ เข้าไปสั่งเบอร์เกอร์นะ ครับ ตอนนี้ก็ได้เบอร์มาแล้วนะครับ 3 ตัวบนนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอตรงนี้นะครับ นั่งรออยู่ตรงนอกร้านนะครับ พอดีเราสั่งเป็นแบบ take away นะครับ เพราะมันใหญ่มากนะครับ กินไม่หมดจะได้เอาเดินทางไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ครับเดี๋ยวนั่งรอเบอร์เกอร์นะครับ นี่ได้แล้วครับเบอร์เกอร์เรามาดูหน้าตาข้างในเป็นยังไงนะครับ จกมาจกมา จกมาโชว์กัน เอามันเริ่มเลยนะครับ นั่ง15 เหรียญ นี่ครับ เริ่ม โอ้นี่ครับ โอ้ เอากันยัง
ไปใส่
ครับเรียบร้อยครับสำหรับ Fergburger นะครับ วันนี้ก็ อิ่มหนำสำราญกันเสร็จแล้วครับ เดินทางต่อครับ วันนี้ เราจะมุ่งหน้าไปเมืองเดนิดินนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับ วันนี้ แต่ก็ มา กินเบอร์เกอร์ได้สำเร็จนะครับ เป็นเบอร์เกอร์ที่ ต้องต่อแถวยาวมากนะกว่าจะได้กินนะ นี่ก็ เดินทางไปครับ ไปเจอ กับ เป้าหมายข้างหน้าต่อไปนะครับ ตอนนี้การเดินทาง ข้ามถนนนะ ฝนตก ครับ สำหรับ คลิป Queenstown คงไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะเพียงพอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับคลิป Queenstown ก็ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ